สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เช่นเคยเลยครับผมก็จะมาแนะนํานักเตะตัวใหม่ของทีมผมนะครับที่เป็นตัวกิจกรรมใหม่ของเกมเราด้วยนะครับก็คือกิจกรรมของ Trick o r Treat นะครับตัวนั้นก็คือ Decan l i ท์นะครับดีแน l ลล่างนี้มาในตำแหน่ง CDM นะครับ o าหนสูง185นะครับหนัก80เท้าซ้าย4เท้าขวา5นะครับสเตตของเมสซมก็จะเป็น OVR ทั้งหมด108นะครับสกิลที่ผมอัพก็จะเป็นการตั้งรับ3นะครับร่างกาย1นะครับแล้วก็จะเป็นสกิลเต็มของป้องกัน1ก็คือกองกลางตัวปักหลัก1นะครับสเตตเกมรับหลังจากที่ผมเป็นเมโซมแล้วก็เทนเลเวล30นะครับก็อยู่ที่155นะครับก็เป็นค่าการตั้งรับที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยในส่วนเรื่องของค่าการส่งบอลหรือค่าการยิงประตูหรือทําประตูก็ค่อนข้างที่จะโอเคเหมือนกันนะครับในส่วนของคุณสมบัติพลังแฝงนะครับก็จะมีส่งลูกไกลนะครับยิงประตูจากที่ไกล เวิร์กเลดล่างนี้ก็จะเป็นปานกลางกับสูงนะครับในโหมดแมเนเจอร์จะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับก่อนจะไปดูแมเนเจอร์ผมฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเรามาเริ่มแมเนเจอร์เกมแรกกันเลยนะครับผมเจอโอเวียรหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับเข้ามาในแผนสี่สามสามฟอไนน์นะครับผมมาในแผนสี่หม่นสองห่นสองโลนะครับโอเวียรหนึ่งร้อยแปดเกมนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมมาพร้อมกันเลยครับ we have plenty to think about. Ronaldo. And Barca moving the ball with purpose. Declan Rice. Yaya Toure. And Mateus has it. Splendid defending. And it needed to be. การินชาการินชาเนี่ยไม่พังชัดเลยกระโดดโลตาเมเทียสบาร์เซโลนา now in potentially a dangerous position เด็กแมนไรซ์ทีมผมได้ประตูขึ้นนำแล้วนะครับสกอร์ตอนนี้ก็1ประตูต่อ0นะครับได้ประตูจากแดนนี่โอโมนะครับคนที่แอซซก็คือดีแคนไรซ์นั่นเองนะครับโอโม่ล่างนี้ก็เป็นล่างที่โหดนะครับ Rice. Marco. Ronaldo the ball. ได้ประตูขึ้นนำประตูที่2แล้วนะครับสกอร์ตอนนี้ก็2ประตูต่อศูน,นะครับผมได้ประตูที่2จากยูเซบิโอนะครับ That is that for the first half here. And back in business here, I must say it was a breathtaking performance from Barca in the first half. Let's see how the second half pans out. Top class defending. Clearly took a touch on the way out of play, so a throw in to come. Thierry Henry. And it's with Eusebio. Nice with it. Couldn't quite finish. Well, if they can just get one, it'll certainly make it interesting. Yapstan, Declan Rice, Dani Olmo, Ronaldo, Eusebio, very alert defending to cut off the supply, Dani Olmo, Toure, an encouraging move from Barca. ได้ประตูที่3มาต่อเนื่องเลยนะครับกอก์ตอนนี้ก็3ประตูต่อศูนย์นะครับได้ประตูที่3จากเดนนี่โอโมนะครับโอโมล่างนี้เป็น CM ที่ผมคิดว่าในโหมดม a เดอร์โหดมากๆนะครับถ้าไม่นับตัวซิโก้โอวิอนะครับผมให้โอโม่ล่างนี้เป็นที่สุดเลยนะครับ so back with the Continues run. Oh, ประตูที่4เกิดขึ้นแล้วนะครับแฮตทริก mm hmm. ไปเรียบร้อยนะครับดนนีโอโมโอเวียร์หนึ่งร้อยสองของกิ mm hmm. ครบรอบ 1, 1> mm hmm. ปีนะครั And that is that the final whistle has sounded, and it's a victory for Barcelona. What did you make of that performance? จบเกมแรกไปแล้วนะครับทีมผมก็ชนะฝั่งตรงข้ามไป4ประตูต่ตอ0นะครับดีแคนไลท์คะแ,แนนเฉลี่ยกเกมนี้นะครับอยู่ที่8.1นะครับมีแอซซิสต์1ลูกโอกาสจ,จ่ายบอล5ครั้งก็สำเร็จ4ครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเกมที่2เลยนะครับผมยังใช้แผนเดิมนะครับก็คือ4-1-2-2ในโลกนะครับเจออีกฝั่งหนึ่งโอเวีย107นะครับเข้ามาในแผน4-4-2นะครับในเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมมาพร้อมกันเลยครับ With it. Mike on Doug Leach now. Hamsik, so masterful when on the ball. But what will he do next? Now, who can he play it to? To take the lead! What a genuine opportunity, but it was squandered. Goal kick. Federico Di Marco. Danny Olmo. Di Marco. Danny Olmo with it. Couldn't find. Oh, big chance! Oh, the keeper had plenty to think about with bodies around him. Ronaldo. You saw the situation developing. Hamshik, And now Henry. Zé Roberto. Well, nothing to split the two sides, but this move looks promising. Dalglish. And there it is, the half-time whistle. my oh, okay. ตอนนี้อีกฝั่งหนึ่งก็ขึ้นนำผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเขาได้ประตูจากย่บสัมนะครับเป็นลูกโหมจากการเตะมุมนะครับยาซัมตัวน,นี้ขึ้นมาโมหามทำประตูได้บ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ทีมผมก็ได้ประตูตีเสมอแล้วนะครับเป็ประตูจากดีแคนไลท์นะครับสกอร์ตอนนี้ก็1ประตูตอนหนึ่งนะครับดีแคนไลท์สอดขึ้นมาเติมยิงหน้ากรอบเขตโทษนะครับ Struct Satch So Dalgleish. with Great enough. Benin. apiece the goal. back One on goal way. moving Just looking for that decisive pass. อีกฝั่งหนึ่งเขาขึ้นนำผมอีกหนึ่งครั้งนะคะจอกรตอนนี้ก็2ประตูตอนหนึ่งนะครับเขาได้ประตูจากไมค่อนนะครับ ทีมผมไม่ยอมนะครับตอนนี้ประตูที่4ของเกมก็เกิดขึ้นนะครับผมตามตีเสมออีกฝั่งหนึ่งได้ก็สกอร์ตอนนี้2ประตูต่อ2นะครับผมได้ประตูจากยูเซบิโอนะครับก็ฮาฟวอนเล่หน้ากรอบเขตโทษเข้าไปเลยครับ Well, another equalizer. What top game this has been. topsy-turvy Roberto nudge e And And very much part the จบเกมกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เสม,มอกลายไป 2, 2ประตูต่อ 2, อ 2, 2> นะครับเป็นเกมที่ตึงมากๆดีแค้นไลท์เกมนี้นะครับคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่7.8นะครับโอกาสยิง1ครั้งนะครับเป็น1ประตูโอกาสจ่ายบอล6ครัง้งก็สำเร็จ5ครั้งครับ สำหรับผมนะครับที่แคนไลท์ในตำแหน่ง CDM OVR 103นะครับใน Manager Mode นะครับผมให้เขา9.5เต็ม10คะแนนนะครับในส่วนของข้อดีนะครับในเรื่องของเกมรับเขายืนตำแหน่งดีมากๆนะครับเขาหาจังหวะแท็กขึ้นได้นะครับหาจังหวะดักทางบอลได้ดีแย่งบอลได้ดีนะครับแล้วก็รูปร่างเขาก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยคือไม่ใช่ตัวเล็กด้วยแล้วก็เวลาเข้าประทาเข้าสกัดบอลอย่างเงี้ยก็ ค่อนข้างที่จะแน่นพอสมควร Look, นะครับในส่วนของเกมลุกนะครับเขาจะคอยเติมเกมขึ้นมาบ้างนะครับหาจังหวะยิงไกลได้ลูกยิงไกลเขาหวังผลได้แล้วก็ได้ลุน้นด้วยนะครับเขามีจังหวะจ่ายบอลที่ดีมากๆมีแอซซิตอยู่บ่อยๆนะครับแล้วก็ AI ของเขาอะครับเป็น AI ที่ดีมากๆนะครับถ้าเทียบกับร่างก่อนนะครับเป็น AI ที่ดีเยี่ยมเลยนะครับล่างนี้ในส่วนของข้อเสียนะครับสำหรับผมดีแค่ไรยร่างนี้ข้อเสียน้อยมากๆนะครับมันก็จะมีแค่บางเกมหรือบางนัดในจังหวะที่เขาเติมเกมลุกขึ้นไปแล้วก็ อาจจะเสียบอลไปโดนฝ่ายตรงข้ามยี่งบอลได้แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามสวนกลับเรามาครับมันก็เลยจะทําให้ดีแคนไลท์กลับตําแหน่งไม่ทันหลุดตาแหน่งแค่นั้นเองครับข้อเสียเขาน้อยมากๆนะครับล่างนี้โดยส่วนตัวผมนะครับผมมองว่าดีแคนไลท์ล่างนี้นะครับใน ovr 103ตําแหน่ง cdm นะครับเป็น cdm อีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าเล่นลายล่างนี้ครบทุกอย่างครับทั้งเกมรับและเกมลุกนะครับแล้วก็ ai เขาดีกว่าล่างอื่นๆเยอะพอสมควรนะครับหากเพื่อนๆคนไหนมีเงินหรือว่ามีงบประมาณในการซื้อมาเล่น ไลน์ล่างนี้เป็น CDM ที่ตอบโจทย์มากๆนะครับในโหมดเมเนเจอร์เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิว Decan น Li ท์ในตำแหน่ง CDM o v r 1 0 3ของกิจ i c k o r t r e a t นะครับเพื่อนๆคนไหนเคยใช้แล้วบ้างชอบหรือไม่ชอบไลท์ล่างนี้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆท่านไหนคิดเห็นยังไงกับไลท์ล่างนี้นะครับก็สามารถแบ่งปันกันได้เช่นเคยเลยนะครับก็จากกันไปผมฝากเพื่อนทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด s u s c r i b e เพื่อเป็นกาลังใจให้ผมในการทาช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ